สวัสดีครับ เอฟ ซี วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับ วันนี้มาพบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับวิถีชาวบ้านเฮาสิพาพี่น้องมาขอโชคขอลาภจากตะปู อ่าบ้านอีเซ่ครับพี่น้องครับตะปูอีเซ่เฮาเนาะ มื้อนี้ก็จะมี เอ่อ จุดธูปเสี่ยงทาย ขอโชคขอลาภเพื่อไปฝาก เอฟ ซี ด้วยครับเด้อพี่น้อง ตามมาครับพี่น้องตามมาครับ พี่น้องตามมาครับพี่น้องครับ วันนี้ขอ ขอขอตาปู อีเซ่ครับพี่น้องครับ
ปู
ครับ
โอน ครับ
บรรยากาศเงียบสงบครับพี่น้องครับ จังไดก็จะตีอย่าติงเด้อปู่เอ้ย นี่ ที่นี่วิถีชาวบ้าน สิมาขอโชคขอลาภ ให้ปู่ได้มื้อนี้ วันนี้กลับมากับบ่าวเชียงคานคือเก่าครับพี่น้องครับ เดินทางมาที่ศาลตาปู่ บ้านอีเซ่ครับพี่น้องครับ ก็จะมีของ น้ำแดงน้ำเปล่า หมากที่ค่ำยาสีกอกครับพี่น้องครับ แต่พี่น้องเพิ่นก็มาไหว้
สองคำ
เรื่อยๆอยู่ครับ
สองคำได้
สองคำบ่
อืม
ครับพี่น้องครับ ก็มีพี่น้องมาไหว้มาหยัง เรื่อยๆแหละครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง
สาธุ ปูตาเนาะ ปูตาบานิเซ่ที่ศักดิ์สิทธิ์ขอลูกหลานผมเองบ่าวสิข้าก็เลย
ครับ
มาขอเพิ่งบารมี มื้อนี้ พอดี เอฟ ซี หรือพี่น้องบ่าวสิข้าเพิ่นก็รอ ลุ้นอยู่เนาะ
จังไดอย่าถ่วงอย่าติงเด้อปู่เอ้ย ให้ ลูกหลานก็มาเพิ่ง บารมีปู่เด้ เพื่อมี ไปฝาก เอฟ ซี นะครับพี่น้องครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธัง นะพุทโธ อิติปิภะคะวะโตสาวกสังโฆสัง ฆาโตภะคะวะโตสัมมาสัมมา สาธุสาธุเด้อเจ้าปู่เจ้าที่อยู่นี่ก็ดีลูกหลานบ่าวสิงคานมาวันนี้ก็ได้ น้ำเปล่าน้ำแดง พร้อม ข้ามหมากข้ามผู้โอ้ลืมยาสูบเนาะ ข้ามหมากข้ามผู้ แล้วก็ยาสูบสองกอก เพื่อ มาถวายปู่เนาะ ก็เชิญปู่มารับเอาเด้อนี่น้ำแดงน้ำเปล่าข้ามหมากข้ามผู้ ข้ามหมากสองคำยาสองกอกมื้อนี้ลูกหลานบ่าวสิงคานก็มาก็สิมาเพิ่งขอเพิ่งบารมีปู่เด้
ร้านที่มาขอโชค
เดี๋ยวจะมาขอโชคขอชัยนำขอเลขขอเบอร์เนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็บ่ได้ตั้งใจเพื่อสิมาขอผู้เดียวขอให้ เอฟ ซี หรือพี่น้องบ่าวสิงคานสุผู้สุคนที่เบิ่งคลิปบ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้ก็ผมเองบ่าวสิงคานก็ ขอจุดธูปเพื่อให้ปู่อันเลขจะออกตัวใดปู่ก็บันดลบันดาล ให้ออกเลขในธูปที่ปู่ให้เด้อสาธุ เห็นในธูปนี่เด้อปู่เด้อสาธุ ลูกหลานก็จะมาขอเพิ่งบารมีปู่ได้มื้อนี้ ลูกหลานติดหนี้ติดสินหลายเนาะ ติดธกสพอได้เงิน ได้ทองเลย เงินได้ทองได้เงินให้ลูกให้หลานไปลงดอกโรงเรียน นี่ก็จะมาขอเพิ่งบารมีปู่เด้อมื้อนี้สิขอเลขสามตัว สองตัวของรางวัลที่หนึ่งของรัฐบาล ขอรางวัล
เพื่อ
ที่หนึ่งเป็นเลขถ่ายของรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆ
ครับเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคให้กับ เอฟ ซี เสี่ยงโชคเนาะ เพราะว่าจะปีใหม่แล้วพี่น้องครับ ปู่ก็คงจะมีแต่
ให้ออกวันที่สิบหกเด้อปู่ ออกวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็สิฮอดปีใหม่แล้วเด้อปู่
สิบหก
กับขอให้ลูกหลานมีเงินมีทองสิฮอดปีใหม่แล้ว พอได้ใส่หนี้ใส่สินเด้อปู่เด้อ สาธุ ลูกหลานมามื้อนี้นะวันนี้ก็บ่ได้มาลบหลู่ได้ปู่ขอลูกหลานก็มาเพื่อตั้งใจมาขอโชคขอชัยนำปู่ลูกหลานขอแล้วก็ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแรง
ทั้ง เอฟ ซี เนาะ
มีความสุขความเจริญแล้วก็ให้ เอฟ ซี มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยสุขภาพแข็งแรงสุขคนถือเลขถือเบอร์สุขคนเด้อปู่มื้อนี้ก็ปู่ให้ตรงๆสามตัวเลยเด้อเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งของรัฐบาลมื้อนี้ลูกหลานตั้งใจมาขอเพื่อให้ เอฟ ซี เพื่อให้พี่ให้น้องของบ่าวสิงคานสุขุสุขคนปู่ที่เพิ่นเพิ่งคลิปบ่าวสิงคานปู่ก็โปรดเมตตาสงสารขอให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยกันสู่สุขุสุขคนเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ
ครับพี่น้องครับลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ ตัวแรกจะเป็นจังเนาะพี่น้องเอ้ยพี่น้องครับลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับวันนี้ก็หวังว่าปู่จะเมตตาสามตัวตรงๆเด้อปู่เอ้ยวันนี้มาตั้งใจมาให้มาลบหลู่เด้มาขอโชคขอชัยให้กับ เอฟ ซี เพิ่นได้เฮงๆปังๆเด้องวดที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับปู่อืมสี่โพแล้วครับพี่น้องครับสี่โพแน่นอนจักสิสีหยังเนาะพี่น้องลุ้นไปด้วยกันเด้อ
เขามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวเชียงคานเด้อพี่น้องกับวิถีชาวบ้าน
มาครับ ครับผมไปไหนไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
เพื่อให้เป็นกำลังใจวันนี้ก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเนาะวันนี้ปู่เพิ่นก็สิเมตตาและสงสารละพี่น้อง
อาจจะเป็นสีสีบ้างนี่
เป็นปู่ตาคู่บ้านคู่เมืองของเพิ่นมื้อนี้ลูกหลานก็มาขอเพิ่งบารมีขอโชคขอชัยนำให้สามตัวตรงๆเลยเด้อปู่เอ้ย
สี่สี่แล้วพี่น้อง
เป็นเลขคู่
เนี่ยน่าจะเป็นเลขคู่อีกครับพี่น้องครับ
มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอชัยนำ
ตามตอนนี้มึงนี่พี่
ขอเลขขอเบอร์
พี่น้องมาไหวตลอดเนาะครับพี่น้องครับ
นำโปรดเมตตาและสงสารเด้อปู่เอ้ยลูกหลานมามื้อนี้ก็บ่ได้มาหยังดอกมาเพื่อมาขอโชคขอชัยนำปู่ขอเพิ่งบารมีปู่ปู่ก็โปรดเมตตาและสงสารลูกหลานเด้อถ้าลูกหลานลำบากล่ะจึงได้มาหาปู่ขอเพิ่งบารมีปู่เนาะ สี่สี่แล้วครับพี่น้องเนาะ สี่สี่เลยพี่น้องเฮา
จะเป็นสี่หกครับพี่น้องครับ เห็นหัวออกมาแล้ว สี่สี่หกบ่อาจจะแม่นครับพี่น้องหกก็เป็นเก้าก็ได้เด้อพี่น้องธูปแตกบ่มันก็ต้องแตกข้างเนาะ
มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี หรือให้พี่น้องบ่าวสิงคานสุขุสุคนเนาะปู่
ขอให้เขาตรงๆเด้อปู่เอ้ยให้คนเขาซาเขาลือแน่นะปู่ขอให้ เอฟ ซี สี่สี่หกครับพี่น้องครับชัดเจนพี่น้อง
แนวมื้อนี้เนาะก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งเนาะทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางมื้อนี้ก็ได้มาขอโชคขอชัยอยู่ที่ปู่ตา
บ้านอีเซ่
บ้านอีเซ่ครับ
ตำบลอีเซ่
ตำบลอีเซ่เนาะ
อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับพี่น้องครับ
โพธิ์ศรีสุวรรณ
จังหวัดศรีสะเกษพี่น้องสรุปก็ถือว่าสรุปเลยพี่น้องครับเลขจุดธูปเสียงไทายที่ตะปูบานิเซ่ครับพี่น้องครับได้สี่สี่หกครับพี่น้องครับ
สี่สี่หก
หกนั่นที่เป็นเก้าก็ได้เนาะ
ครับ
สี่เก้าสี่หกนะพี่น้องครับปู่คงมีตาและสงสารให้กับ เอฟ ซี เนาะวิถีชาวบ้านและเบาเสียงข้านะครับพี่น้องครับขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆเด้อในกันครับพี่น้องครับหันเข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วก็ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องที่นี่วิถีชาวบ้านและก็เบาเสียงข้านำในเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้สนิทซะก่อนครับพี่น้องครับขอให้ เอฟ ซี เฮงๆปังๆรวยๆสาธุ